กินเฟอแก้หนาวครับ มา Savannakhet ฝนตกครับพี่น้อง อันนี้ถ้วยเท่าไหร่ไหมคะ50,000 กีบเนาะอ๋อโดย โอ้พี่น้องครับมีน้ำซาพ่อแม่นี่
แม่นน้ำชาเห็ด
โดย ร้านเจ้าเก่าครับขายที่ริมโขง Savannakhet ครับร้านนางก่ายเฟอแซ่บพี่น้อง แม่ค้าสบายดี เฟอแซ่บเจ้าเก่าพี่น้องริมโขง Savannakhet ร้านนางก่ายเนาะซื้อร้านเนาะ เฟอซิงโงเนาะแม่ค้าเนาะ โดยโอ้พี่น้องเอ้ยคักหลายนั่นเจ้าเก่าครับ เจ้าดังลูกค้าแน่นร้านเลยครับพี่น้อง ติดฝนไปแซ่บบ่ได้พี่น้องกินเฟอแซ่บแก้หนาวครับพี่น้อง
ได้กับเขากล้องมาเด้อ รีวิวเด้อ
โดยขายมาจากปีแล้วไหมคะ
30จะได้เกาะ
30 กว่าปีเนาะ
แม่น
ร้านแซ่บเจ้าเก่าพี่น้อง โอ้น้ำซุปพี่น้องครับสุดยอดเลยครับพี่น้องเด็ดๆเลยครับ
เด้อขาลายเด้อ
บ้านชัยภูมิเนาะซื้อบ้านเนาะหมู่บ้านเท่านั้นนะพี่น้อง ลูกค้าแน่นร้านเลยครับร้านนี้ครับ
มีลาว
เขาจะกินเมนูเนื้อขาลายลวกจิ้มแจ่วครับ
ร้านต้นตำรับเด้อ
ต้นตำรับพี่น้องคนว่านะ ครับพี่น้องครับเด็ดเลยครับ เฟอร์แซบนางก่ายโซดาเคพี่น้องอยู่ข้างร้านอาหารแทมารินเลย อยู่หน้าท่าด่านประมาณ100 เมตรครับย่างมาได้ครับกินอาหาร แก้หนาวพี่น้องเมนูเฟอร์ข้าวเปียกแล้วก็มีเมนูซีนขาลายลวก จำเจียว เนื้อขาลายลวกจำเจียวพี่น้องครับ ครับ เนื้อขาลายครับพี่น้องร้อนๆครับส่วนน้ำต้มกินแซ่บพี่น้อง โอ้ดิบเลยครับน้ำจิ้มครับ เป็นน้ำจิ้มกินกับ พวกซีนลวกนะครับพี่น้อง เขาจะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีผักสดกินครับ เมนูเฝอครับพี่น้อง ร้านนี้แซ่บอยู่แล้วเป็นเจ้าเก่าขายลูกค้าแน่นร้านเลย น้ำซุปนี่แซ่บพี่น้อง เนื้อขาลายเด็ดๆเลยครับพี่น้องนี่ สดๆเลย เนื้อขาลายที่ร้านนี้พี่น้อง มันจะเป็นคล้ายต้มเนี่ย มันจะมีน้ำต้มในสดพร้อมให้หน่อย เมนูกินเล่นครับ แซ่บๆน้ำจิ้มเด็ดเลยครับ โอ้เพิด <coughs> แม่ค้าแซ่บหลายเนื้อขาลายเด็ดเลยครับพี่น้อง ร้านขายอยู่เยื้องๆกับท่าด่านเนาะ Savannakhet พี่น้องครับ แวะกินกาแฟข้างทางครับอยู่อุโมงค์ต้นไม้ใหญ่เลยพี่น้อง ร้านนี้ ลูกค้าแน่นร้านเลยครับ มีบนนั่งกินกาแฟและก็ท่ามกลางสายฝนเลยพี่น้อง บรรยากาศสาว Savannakhet นั่งกินกาแฟ บรรยากาศมันสบายดี โอ้นั่งกินกาแฟเนาะมาร่วมผู้บ่าววะดิ สภากาแฟข้างทางครับที่ Savannakhet เป็นกาแฟหม้อต้มครับ ร้านดีดอกชื่อร้านเพิ่นครับพี่น้องเป็นกาแฟหม้อต้มครับ แก้วละ 17,000 กีบครับพี่น้องกาแฟนะ มีคนอีกแล้วครับ ร้านอาหารอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ จุดนี้ร่มรื่นครับริมโขง Savannakhet ในช่วงสายที่ริมโขง Savannakhet ครับ ทริปนี้ลุยฝนตลอดเส้นทางเลยครับ น้ำโขงฝั่งตรงข้ามจังหวัดมุกดาหารครับ ที่แรกผมว่าจะไปเลาะทางนอกเมืองพี่น้อง ก็คือสิไม่ไปแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองเอาเนาะครับพี่น้อง ฝนมันตกนะ ครับนี่ก็พอมีโรงแรมให้ได้พักค้างคืน ที่พักที่ริมโขงครับ บรรยากาศเงียบๆครับ ชาวบ้านก็พากันหาปลาพี่น้อง ใส่ลอบใส่จั่น ดักเอาปลาใหญ่อยู่ตามริมโขงครับ ร้านอาหารเดอะวิวครับ นี่คือบรรยากาศที่ริมโขง Savannakhet ครับ ส่วนด่านท่าเรือจาก Savannakhet ไปมุกดาหาร เพิ่นก็ยังบ่เปิดบริการอยู่พี่น้อง จักเป็นหยังเนี่ย เพิ่นบ่เปิดให้คนได้เที่ยวทางเลย เพราะว่าเส้นทางเรือจาก Savannakhet ไปมุกดาหารนี่ เป็นการเดินทางที่ง่ายที่สุดครับพี่น้อง ตอนนี้การเดินทางจาก Savannakhet ไปมุกดาหารก็ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาว 2 เท่านั้นครับ มีองค์พญานาคใหญ่สีขาวครับพี่น้อง เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวนครไกรสรพรหมวิหารครับ โอ้ ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย พญานาคครับ หันหน้าไปทางจังหวัดมุกดาหาร ฝนตกแบบนี้หานั่งคาเฟ่กินกาแฟข้าวจี่ปาเต้ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแบบเงียบๆ สโลว์ไลฟ์ครับพี่น้อง ชิลๆนะ แถวนี้ก็จะเป็นทั้งธนาคารแล้วก็เป็นด่านท่าเรือของ Savannakhet ครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดตั้งแต่โควิดพี่น้อง ยังบ่เปิดทำการอยู่เด้ ด่านท่าเรือนะครับ จะเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ไปฮู้ข่าวกันต่อไปเด้อครับ อยู่นี่มีร้านกาแฟอเมซอนครับ สบายดีแม่ค้า ขายหยังเนาะแม่ค้าอันนี้
ขายกาแฟ
ขายกาแฟเนาะ โอ้ เมนูแก้หนาวอยู่ริมโขงเลยพี่น้อง กาแฟโบราณเนาะ
แม่น
โอ้โห อันนี้โรงหนังเก่าครับพี่น้อง เพิ่นปรับรีโนเวทเป็นตลาดกลางคืนครับพี่น้อง ถนนอุโมงค์ต้นไม้ครับ จุดนี้มีร้านกาแฟหม้อต้ม ขายคนเที่ยวทาง ร้านนี้เป็นร้านแบบคนนิยมมานั่งกินนี่พี่น้อง มันได้บรรยากาศ แล้วก็มันบรรยากาศดีนะครับ กาแฟหม้อต้มขายอยู่ในซอยถนนอุโมงค์ต้นไม้ และก็ตึกโคโลเนียลบ่อนนี้งามพี่น้อง ตึกสวยครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนประถมครับพี่น้อง อยู่ในเขตนครไกรสรพรหมวิหาร เป็นโรงเรียนที่เพิ่นใช้ตึกเก่าโคโลเนียลไว้สอนนักเรียนครับพี่น้อง บรรยากาศแบบสุดคลาสสิกแล้วก็วินเทจดีครับ มา Savannakhet ก็หาเลาะถ่ายตึกโคโลเนียลงามๆพี่น้อง ที่เพิ่นใช้ไว้สอนนักเรียนนะครับ ตึกงามหลายพี่น้องเอ้ย ตึกโคโลเนียลครับ โอ้ งามแฮงตึกขนาดพี่น้อง นี่คือบรรยากาศโรงเรียนประถมครับ นักเรียนกำลังเรียนครับพี่น้อง สบายดี น้องสาวเรียนอยู่ ป.ใดแล้ว ป.5 เนาะ ชื่อหยังครับ
อันนี่
อันนี่ โรงเรียนสวยครับพี่น้อง บรรยากาศขนาดเลย วงเวียนด้านหน้าของโรงพยาบาลนครไกรสรพรหมวิหารครับ จุดนี้มันจะมีตึกเก่าสวยงามแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตึกเก่า ตึกอำนวยการครับ ตึกสมัยเก่า ตึกโคโลเนียลครับพี่น้อง งามๆพี่น้อง ตึกแถบนี้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาพี่น้อง เป็นอาคารอนุรักษ์อันดับ 2 ใน Savannakhet ครับพี่น้อง ตึกหลังนี้งามแฮงพี่น้อง เป็นตึกเก่าเพิ่นยังคงรักษาไว้ให้คนได้มาชม แล้วก็เฮ็ดเป็นหน่วยงานในโรงพยาบาลครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นตึกอำนวยการครับ สวยงามทุกหลังเลยครับพี่น้อง โชคดีเพิ่นยังเก็บไว้ให้คนได้มาเที่ยวชมครับ บรรยากาศเก่าๆที่อย่างนี้มันเห็นแล้วก็งามดีครับ ฝนตกรินมืดๆเลยครับ มากับฝนของแท้เลยพี่น้อง ร้านกาแฟสดครับ อาหารลาว